จีนอาจจะไม่ได้เก่งในทุกด้าน ไม่ได้เป็นผู้นำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีของโลกในทุกด้านแต่ผมเชื่อว่าจีนพร้อม นะจะร่วมมือเรื่องการแยกขั้ว อย่างที่สหรัฐต้องการ
อืม
สายลมแสงแดดอะไรมันจะต้านนะไม่ว่าคนข้างหน้าจะมากันท่าขนาดไหนก็เขาก็หาวิธีการในการที่จะวิ่งฟันฝ่าสิ่งต่างเหล่านี้ทำให้เขาก้าวเป็นผู้นำ
อืม
เขาถึงกล้าประกาศ ว่า 2030 เนี่ยเขาจะเป็นผู้นำ AI โลก 2050 เขาจะเป็นผู้นำนะในทุกมิติด้านนวัตกรรมของโลก ผ่านมา 50-60 ปีเรายังไม่เคยคิดเลยว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะเราจะผลิตสินค้าอะไรมาแก้ นะเพื่อจะตอบโจทย์มัน แต่จีนทำนะเพราะว่าการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่เขาทำในหมู่มากในประเทศจีนมันเป็นโอกาสทางธุรกิจสำหรับเขา ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นว่า ท้ายที่สุดถ้าเขาสูญเสียตลาดอะไรบางอย่างไปนะครับเขาก็ต้องหาวิธีหามาตรการในการที่จะแก้ไข นะครับเพื่อลดผลกระทบดังกล่าวเพื่อให้โลกมันยังคงเดินหน้าไปได้
ส่วนที่อาจารย์พูดที่น่าสนใจมากนะคะคือตรงเรื่องของเทคโนโลยีนี่แหละที่ก็ถูกตั้งข้อสังเกตนะคะว่าถ้า disrupt แล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาแล้วก็ความขัดแย้งระหว่างจีนกับอเมริกาก็ทำให้มันมีปัญหาหลายอย่างทั้งเรื่องของเงินลงทุนแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีที่เคยพึ่งพาเชื่อมโยงกันด้วยนะคะ ประเด็นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ติดตามเพราะว่า ดูเหมือนว่าเขาแทบจะก่อสงครามกันเลยนะคะมีการกีดกันกันหลายๆเรื่องล่าสุดก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะสำหรับชิปของทั้ง AMD ทั้ง Intel ด้วยนะคะคือจีนเนี่ยตอนนี้ถ้ามุมของอาจารย์เท่าที่อาจารย์ทราบข้อมูลนะคะเขามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนทางด้านเทคโนโลยีที่จะยืนอยู่บนขาของเขาเองโดยที่ถ้าพึ่งพาเทคโนโลยีของอเมริกาไม่ได้เลยไม่ว่าจะด้วยความขัดแย้งก็ตามหรือว่าด้วยการที่จีนเนี่ยเขาต้องการที่จะพัฒนาเรื่องของความโปร่งใสอะไรก็ตามนะคะจีนพร้อมแล้วหรือเปล่าคะที่จะเหมือนกับตัดอย่างถาวรซึ่งห่วงโซ่ที่จะต้องเชื่อมโยงซึ่งกันและกันและพัฒนาของตัวเองได้แบบ 100%
คำว่า 100% เนี่ยนะจีนอาจจะไม่ได้เก่งในทุกด้าน ไม่ได้เป็นผู้นำ นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีของโลกในทุกด้าน แต่ผมเชื่อว่าจีนพร้อม นะจะร่วมมือเรื่องการแยกขั้ว อย่างที่สหรัฐต้องการ
อืม
นะครับเพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่ต้องดูอะไรมากดูกรณีหัวเว่ย นะถูกแบ็คลิสต์ถูกบีบไม่ให้ขายชิปนะทั้งที่จะออกโทรศัพท์รุ่นใหม่ เห็นไหมหัวเว่ยก็ทุ่มเทพัฒนาจนกระทั่งเมื่อปีที่แล้ว นะครับก็ประกาศไอ้ชิป 7 นาโนตัวใหม่ไอ้คีริน 9,000 ออกมา ใช่ไหมแล้วตอนนี้เนี่ยนะกระแสข่าวผมเพิ่งคุยกับพรรคพวก ตอนนี้เขาบอกว่าหัวเว่ยเนี่ยพัฒนาไปถึง 5 นาโนแล้วครับ แล้วก็จะไม่เปิดตัวเฉพาะในเมืองจีน ตอนนี้ หัวเว่ยเตรียมจะเอาเทคโนโลยีเอาสิ่งดีๆใหม่ๆที่ก็มีอยู่เนี่ยไปเปิดตัวในงานแสดงสินค้าที่เยอรมัน
อืม
นะอันนี้แหล่งข่าวผมบอกนะก็ลองต้องติดตามกันดูต่อไปว่าไองานเรื่องระบบ
ค่ะ
IT เรื่องดิจิทัลนะใหญ่ในยุโรปเนี่ย นะหัวเว่ยจะไปเปิดตัวนะเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรบ้าง ผมเรียนอย่างนี้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย จีนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของ พื้นฐานการปูพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจนกระทั่งมายุคในยุคของท่านสีจิ้นผิงเนี่ยก็มาให้ความสำคัญกับมิติของการยกระดับไปสู่เรื่องของการ ต่อยอดด้านนวัตกรรมบนพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เขาทำสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง นะครับผมเชื่อว่า แฟนๆรายการเนี่ยบางทีก็อาจจะได้รับคลิป สินค้าต่างๆจากประเทศจีน นะครับบางทีมันไม่ได้มาในด้านมิติเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่ว่าสินค้าจำนวนมากที่เขา ผลิตออกมาขายให้กับคนจีนหรือส่งออกไปขายในตลาดโลก มันแฝงไว้ด้วยความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ ที่มันแก้ pain point มันตอบโจทย์ นะอะไรบางอย่างผู้บริโภคที่บางทีเราก็คิดเหมือนกันว่า โทษนะเราอายุถึงขนาดนี้ผ่านมา 50-60 ปีเรายังไม่เคยคิดเลยว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะเราจะผลิตสินค้าอะไรมาแก้ นะเพื่อจะตอบโจทย์มัน แต่จีนทำ นะเพราะว่าการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่เขาทำในหมู่มากในประเทศจีน มันเป็นโอกาสทางธุรกิจสำหรับเขา นะครับสตาร์ทอัพในเมืองจีนมันถึงผุดขึ้นเต็มไปหมด การให้ความสำคัญกับเรื่องนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องมีเรื่องของ R&D ที่มาก เราก็สังเกตได้ว่าจีนเนี่ยประกาศชัดเจนเลยว่าจากนี้ไปเนี่ย จะเพิ่มสัดส่วน ซึ่งก็เพิ่มมาอยู่แล้วนะเป้าหมายเขาในแผน ในปลายแผน 14 เนี่ยซึ่งสิ้นสุดปีหน้าเนี่ยเขาอยากเห็นสัดส่วนของ R&D เนี่ย ขึ้นไปถึง 7% ของ GDP แล้วแผนถัดไป อาจจะขยับขึ้นไปถึง 10% ของ GDP ลองคิดดูถ้าเราคิดเป็นบริษัท นะองค์กรองค์กรหนึ่งจัดสรรเม็ดเงิน 10% ของรายได้ นะเพื่อการพัฒนาและวิจัย นะนวัตกรรมต่างๆนะแล้วจีนเนี่ยเวลาเขาทำแล้วเขาทำจริงบนต้นทุนที่ถูกกว่า มันจึงทำให้ เขาสามารถว่าง่ายบลีดเอา นวัตกรรมใหม่ๆออกมาได้อย่างต่อเนื่อง นะครับ คนอื่นเดิน พัฒนาไปด้วยความเร็วแบบเดิน แต่จีนพัฒนาด้วยความเร็วแบบวิ่ง นะและเป็นความเร็วแบบวิ่งที่ผมพูดเสมอว่า จีนเนี่ยเขาเหมือนกับ วิ่งระยะไกลด้วยความเร็วแบบ100 เมตรอ่ะ
อืม
คือออกจากบล็อกสตาร์ทก็สับอย่างเดียวอ่ะ ไม่ฟังอีลาก็วิ่ง นะไม่ว่า สายลมแสงแดดอะไรมันจะต้านนะไม่ว่าคนข้างหน้าจะมากันท่าขนาดไหนก็เขาก็หาวิธีการในการที่จะวิ่งฟันฝ่าสิ่งต่างเหล่านี้ทำให้เขาก้าวเป็นผู้นำ
อืม
เขาถึงกล้าประกาศ ว่า 2030 เนี่ยอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นผู้นำ AI โลก นะ2050 เขาจะเป็นผู้นำ นะในทุกมิติด้านนวัตกรรมของโลก นะลักษณะแบบนี้มันไม่ค่อยเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆนะครับแต่เพราะจีนเนี่ยความชัดเจนในเรื่องเหล่านี้มันมาจากพรรคมันลงมาระดับรัฐบาลลงไปสู่องค์กรเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนนะที่มาให้ความร่วมมือ
ค่ะ
นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้ อะไรนะ คืออย่าว่าพร้อมไหมในการที่จะนั่นเลยนะแต่ผมคิดว่าจีนไม่อยากเห็น โลกต้องแยกขั้ว นะครับ ถามว่าจีนพร้อมไหมผมเชื่อว่าจีนก็พร้อม โดยเฉพาะยิ่งภายใต้การนำของท่านสีจิ้นผิง นะเราเห็นมิติของตาต่อตาฟันต่อฟันมิติของการตอบโต้ นะครับ มาอย่างต่อเนื่อง แต่จีนก็อยากเห็นโลกเนี่ยที่มันมีหลายขั้วอำนาจ นะครับเห็นโลกที่มองให้ความสำคัญกับมิติของการพัฒนา มุ่งสู่ความเจริญมุ่งสู่ความมั่งคั่งร่วมกัน นะเราเคยได้ยินคำว่า common prosperity เนี่ยนะ จีนก็อยากจะขายแนวคิดอย่าง common prosperity เนี่ย นะสู่เวทีโลก ว่าทำไมเฮ้ยเราไม่มาโทษนะจับมือเป็นเพื่อนกันแล้วก็พัฒนาไป นะร่วมกันทุกคนก็จะกินดีอยู่ดีมากขึ้นชีวิตความเป็นอยู่เราก็จะดีขึ้น แทนที่จะต้องไปใช้ทรัพยากรต่างๆกับเรื่องการเมืองการทหาร เรามาใช้ในมิติเชิงเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม ไม่ดีกว่าหรือ นะครับมัน ประเด็นบางทีไม่ใช่อยู่ที่จีนพร้อมไหม นะแต่ผมคิดว่า จีนมองอะไรที่ไกลกว่านั้น นะจีนอยากเห็นโลกที่มันซีวิไลอย่างแท้จริง นะครับ
ค่ะ ส่วนที่เป็น อาจจะเป็นแรงต้านนะคะจากภาพภายนอกของโลกนะคะนั่นคือวิสัยทัศน์ของจีนที่เราเห็นความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวชัดเจนมากนะคะแต่ว่าแรงต้านข้างนอกมันค่อนข้างมากเหลือเกินค่ะอาจารย์เรื่องของความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์โลกที่แยกขั้วไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการค้าแต่กลายเป็นเรื่องของความขัดแย้งความรุนแรงเรื่องของสงครามนะคะส่วนที่อาจจะเป็นแรงต้านอีกอย่างหนึ่งที่คนกำลังจับตาอย่างมากก็คือการเปลี่ยนแปลงของสหรัฐในแง่ของทางการเมืองปลายปีจะมีเลือกตั้งแล้วก็ทุกคนก็กำลังหวาดหวั่นอยู่นะคะว่าถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์กลับมา
ครับ
ความเสี่ยงต่อความขัดแย้งกับจีนจะรุนแรงขึ้นหรือเปล่านะคะโดนัลด์ทรัมป์เขาก็มีความชัดเจนอยู่แล้วนะคะเรื่องของการจะเดินหน้า trade war การที่จะต้องทำให้อเมริกานั้นยังคงความเป็นมหาอำนาจซึ่งเขาก็ต้องเบียดต้องกีดกันจีนทุกวิถีทางนะคะอาจารย์มองว่าท่านทางฝั่งของจีนเนี่ยเขาระมัดระวังเรื่องนี้ไหมและเขาวางแผนรับมือยังไง
จีนให้ความสำคัญนะกับ จะเรียกว่ามิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับกับทุกๆประเทศ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแม้กระทั่งสหรัฐเองเขาก็เป็นประเทศที่มีระดับของความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกันสูงที่สุด นะดังนั้นแน่นอนจีนก็ ไม่มองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่กรณีนี้เนี่ยนะครับจีนเป็นฝ่ายตั้งรับ นะครับเพราะว่าจีนไม่สามารถที่จะไปแทรกแซงกิจการภายในของสหรัฐได้เป็นการเลือกตั้งของสหรัฐว่าจะเลือกผู้นำคนไหน ท้ายที่สุดออกมาในนโยบายแบบไหนอย่างไร นะครับจีนก็จะต้อง ว่าง่าย แก้ปัญหา นะร่วมกันไป นะครับ อาจจะไม่ถึงขนาดทำเชิงรุกณขณะนี้ แต่ผมคิดว่าจีนเนี่ย เขาไม่มัวมาติดกับดักว่าใครจะเป็นผู้นำ แต่เขามองข้ามไปว่าทำยังไงที่จะทำให้จีน นะครับ พัฒนา แก้ไขปัญหาตามคอมเมนต์ของผู้เชี่ยวชาญที่ว่าเนี่ย นะทำไงเขาจะรวยขึ้นทำไงความมั่งคั่ง
ค่ะ อืม
นะมันจะเกิดขึ้นแผ่ซ่านนะไอ้ความเหลื่อมล้ำมันจะได้หายไป ทำยังไงมิติของการพัฒนาอุตสาหกรรมสีเขียวมันจะเกิดขึ้นเพราะมันดีต่อสิ่งแวดล้อมมันดีต่อสังคม นะครับ disruption ที่จะเกิดขึ้นมันต้องเป็นมิติเชิงบวกที่โลกจะต้อง move ไปด้วยกัน นะครับหรือปัญหาหนี้ทำยังไงถ้าเศรษฐกิจมันฟื้นกลับคืนมาปัญหาหนี้มันก็จะค่อยๆคลายตัว มันก็จะทำให้รัฐบาลจีน มีรูมมีช่องว่างในการที่จะเอาเงินหรือขายพันธบัตรมากขึ้นในอนาคต นะครับเพราะว่าพอ GDP มันใหญ่ขึ้นก็อาจจะขายพันธบัตรได้มากขึ้นก็จะได้เดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกรูปแบบใหม่ๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยความเจริญของจีนเนี่ย นะครับแม้ว่ามันจะ โทษนะแผ่ซ่านมากขึ้น แต่มันก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ต้องการ นะครับการสนับสนุนการส่งเสริม นะโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ชนบทอย่างที่เราคุยกันไปในช่วงแรก นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถามว่ากังวลใจไหมผมว่าชาวต่างชาติกังวลใจไม่น้อยกว่าชาวจีนไม่น้อยกว่ารัฐบาลจีน นะอะไรเกิดขึ้นสมมติว่าโทษนะครับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งครั้งหนึ่ง นะครับวันดีคืนดีท่านก็ประกาศเพราะว่าท่านเป็น unpredictable man นะท่านคาดเดาอะไรไม่ได้วันดีคืนดี ก็ปราศัยหาเสียงบอกว่าโอ้ยถ้าผมกลับมาผมจะขึ้นภาษีอากรนำเข้าสินค้าจีน เป็น 50-60% นะมันอยู่บนพื้นฐานอะไร นะแสดงว่าสหรัฐในอนาคตภายใต้ผู้นำถ้าถือว่าประธานาธิบดีทรัมป์มานะครับจะ ว่าง่ายเปลี่ยนตัวเองจาก ขั้วของ เศรษฐกิจหรือการค้าเสรี นะครับที่ตัวเองเป็นผู้นำตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ไปสู่ ผู้นำในเรื่องของการกีดกันด้านการค้าหรืออย่างไร ตัวเองจะทิ้งสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่น นะที่มันคู่มากับความเป็นประชาธิปไตยในเรื่องของทุนนิยม ในเรื่องของตลาดเสรี ไปสู่อีกด้านหนึ่งหรือเปล่า นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะคน ชาวจีนนะ แม้กระทั่งคนไทยก็อาจจะต้องจับตามอง นะดูว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะกระทบกับเรา นะทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม นะครับซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า จีนน่ะนะ เขาไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นว่า ท้ายที่สุดถ้าเขาสูญเสียตลาดอะไรบางอย่างไป นะครับเขาก็ต้องหาวิธีหามาตรการในการที่จะแก้ไข นะครับเพื่อลดผลกระทบดังกล่าว เพื่อให้โลกมันยังคงเดินหน้าไปได้ นะครับหลีกเลี่ยง นะการปะทะกันในทางกายภาพโดยเฉพาะยิ่งในมิติทางการทหาร นะครับเพราะผมเชื่อว่าถึงตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะมีปัจจัยเชิงภูมิรัฐศาสตร์ นะครับที่ถาโถมเข้ามาเพิ่มขึ้นในอนาคต นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จีนผมคิดว่าเขาก็จับตามองอย่างใกล้ชิดครับ